สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทั่วไป รถยนต์หรูหรือแม้กระทั่งรถบ้านสุดพิเศษจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถบ้านสุดแปลกตาแต่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ Suzuki Mehran Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ขนาดเล็กที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ขนาดย่อมที่สามารถใช้งานได้จริงบนท้องถนน Suzuki Mehran เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ต้องการความประหยัดและใช้งานง่าย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการนำรุ่น Mehran มาดัดแปลงเป็นรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางและการใช้ชีวิตแบบอิสระบนถนน ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลก ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Mehran Motorhome ยังคงรูปลักษณ์ดั้งเดิมของตัวรถไว้ในระดับหนึ่ง แต่มีการปรับแต่งด้านหลังให้สามารถขยายพื้นที่ใช้สอย มีการติดตั้งหลังคาทรงสูงเพื่อเพิ่มพื้นที่ยืนภายใน มีหน้าต่างข้างเสริมเพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ พร้อมระบบระบายอากาศที่ดีเยี่ยม ตัวถังของรถมีการเสริมโครงเหล็กเพื่อรองรับน้ำหนักเพิ่มเติมจากการดัดแปลงเป็นรถบ้าน และยังติดตั้งรางหลังคาสำหรับวางแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้งานไฟฟ้าในตัวรถอย่างอิสระ ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า มีการติดตั้งเตียงขนาดเล็กที่สามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน โต๊ะทำงานขนาดกระทัดรัดพร้อมเก้าอี้ที่เก็บซ่อนได้ มีพื้นที่สำหรับทำอาหารขนาดเล็กที่มาพร้อมเตาแก๊สแบบพกพาและอ่างล้างจานขนาดเล็ก ตู้เย็นขนาดมินิสำหรับเก็บอาหารและเครื่องดื่ม ภายในรถยังมีลำโพงบลูทูธและไฟส่องสว่างแบบเลดที่สามารถควบคุมผ่านระบบมือถือได้ ระบบปรับอากาศในรถมีการติดตั้งพัดลมระบายอากาศแบบหมุนเวียน รวมถึงแผงควบคุมอุณหภูมิที่ช่วยให้ภายในรถเย็นสบายแม้จอดกลางแดด ระบบน้ำในรถมาพร้อมถังน้ำสะอาดและถังน้ำเสียแยกต่างหาก มีปั๊มน้ำแรงดันสูงสำหรับใช้งานกับอ่างล้างจานหรือฝักบัวแบบพกพาที่สามารถใช้งานนอกตัวรถได้ ในด้านสมรรถนะ Suzuki Mehran Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด แปดร้อย ซีซี แบบ สาม สูบให้กำลังประมาณ สี่สิบ แรงม้าซึ่งแม้จะดูน้อยแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะกลาง ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดา สี่ สปีดที่ให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุด อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าค่อนข้างประหยัดมากสำหรับรถบ้าน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบลีฟสปริงที่เสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้นจากการดัดแปลง ระบบเบรกหน้าแบบดิสและเบรกหลังแบบดรัม ช่วยให้มั่นใจในความปลอดภัยขณะขับขี่ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนรถยุคใหม่ แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและยังง่ายต่อการบำรุงรักษา อีกหนึ่งจุดเด่นของ Suzuki Mehran Motorhome คือความสามารถในการปรับแต่งเพิ่มเติมตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติม กล้องวงจรปิดภายในรถระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม หรือแม้แต่การติดตั้งห้องน้ำแบบพกพาขนาดเล็กที่สามารถเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถบ้านในงบประมาณจำกัดแต่สามารถใช้งานได้จริง ถึงแม้ว่า Suzuki Mehran Motorhome จะไม่ได้หรูหราเหมือนรถบ้านขนาดใหญ่ระดับพรีเมียม แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นในวงการรถบ้านหรือผู้ที่ต้องการทางเลือกที่คุ้มค่า ประหยัดและใช้งานง่ายโดยเฉพาะในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด รถมีขนาดเล็กและสามารถจอดในที่แคบได้อย่างสะดวก การบำรุงรักษารถรุ่นนี้ยังถือว่าง่ายมาก เพราะใช้เครื่องยนต์พื้นฐานที่หาอะไหล่ได้ง่ายในหลายประเทศ ค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำและยังสามารถซ่อมแซมได้ด้วยตัวเองในหลายกรณี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถบ้านแต่ไม่อยากยุ่งยากเรื่องการดูแลรักษา สรุปแล้ว Suzuki Mehran Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถบ้านขนาดเล็กที่ดัดแปลงมาได้อย่างน่าสนใจ เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแบบประหยัด มีพื้นที่ใช้สอยครบครันแม้ในขนาดที่จำกัด ให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตบนถนนในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจับตามองในยุครถบ้านกำลังมาแรงแบบนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวรถแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า